เอ่อตอนนี้กระแสร้อนแรงมากนะคะเกี่ยวกับรถถังนะคะที่มีเอ่อ ที่โซเชียลกำลังต่อต้านหรือว่าเม้นกิริยาของรถถังต่างๆนานานะคะเอกก็จะ มาชี้แจงให้ฟังว่า เพราะอะไรเหตุการณ์ถึงวันกัปปิตัน กับหนึ่งล้านเล็กนะคะ ถึงมีกระแสออกมาเป็นแบบนี้ที่เอตั้งใจเอเนี่ยไม่ได้มาไลฟ์สดนานมากแล้วเนื่องจากว่ามีงานยุ่งและติดภารกิจไม่ต้องไลฟ์หรอกครับอ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะก็ได้
คือวันนี้
อยากให้คนที่ ทางโซเชียลนะคะที่ ส่ง คำพูด ว่าให้กับรถถังนะคะแล้วก็พูดให้กับฝั่งกัปปิตันพูดให้กับหนึ่งล้านเล็กแล้วก็อยากจะรู้ ว่า เอ่อทำไมถึงมีแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วมันจะจบลงด้วยอะไรนะคะก็เอ๋จะมาอธิบายให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รับรู้แล้วก็รับฟังกันตรงนี้นะคะเพราะว่ามีคนเอ่อเม้นหรือก็เข้าไปเห็นคอมเมนต์ลูกหลายๆคอมเมนต์ก็สงสารลูกอยู่พอตัวเพราะรถถังเนี่ยเอ๋ก็สร้างมาของเอ๋มาตั้งแต่ยังไม่เป็นมวยนะคะจนเราเดินมาถึงแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพ ถึงสองเส้นนะคะก็ พูดง่ายๆเลยเหมือนเป็นคนดังของวงการมวยซุปเปอร์สตาร์นะคะทำไมถึงทำกิริยาแบบนั้น อย่างที่ทุกคน ที่ทุกคน ต่อต้านแล้วก็เม้นว่าแรงๆให้กับเด็กนะคะเอ๋ก็ กราบขอโทษตรงนี้เลยนะคะที่ลูกของเอ๋แม้กระทั่งหนึ่งล้านเล็กที่อยู่บนเวทีจะมีปฏิกิริยาที่ไม่เหมาะไม่ควรนะคะเอ๋ก็ขอโทษด้วยนะคะก็ขอโทษรถแทนรถถังเด็กก็คือเด็กนะคะยังไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร เอ๋ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ทุกนาทีที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเอ๋ก็อยากจะบอกว่าเหตุการณ์นี้จะไม่มีแบบนี้อีกแน่นอนเพราะว่าเมื่อวานนี้เอ๋ได้ไปคุยกับขอโทษทางเสนากับพี่ชายมินบุรีนะคะว่าจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วที่กระแสมีว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทุกอย่าง เป็นปกติหมดไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะก็เชิญแฟนมวยทุกท่านก็ไปรับชมมวยมาวันศุกร์ตามปกติเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เรื่องรถถังถ้า คนไหนที่ไม่ชอบหรือว่ามองไม่ ว่าเด็กคนนี้ก้าวร้าวหรือดูไม่ดีปฏิกิริยาที่ทำแล้ววันนั้น คือเอได้อบรมลูกของเอทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ติเตือนว่า แล้วนะคะว่าเอ่อเรื่องปาขวดมันไม่ค่ะคือเอก็ เอ่อยอมรับนะคะว่าตรงนั้นมันไม่เหมาะไม่ควรจริงๆเอกก็ได้เข้าไปขอโทษทางเสี่ยเนาแล้วแล้วก็ทางน้องโบ๊ทเพชรยินดีแล้วเมื่อวานนี้นะคะที่เอลง เฟซบุ๊กเอ่อโพสต์เมื่อวานนี้วันนี้เอ๋ตั้งใจอยู่แล้วรถถังนิสัยใช่ค่ะพี่ไตรภพรถถังนะคะไม่ได้ยอไม่ได้อะไรไอ้เรื่องนิสัยเนี่ยทุกคนส่วนใหญ่ที่อยู่รอบๆตัวเขาจะรู้หมดว่าเขาเป็นคนแบบไหนแต่ณนาทีนั้นเหมือนอารมณ์มันพาไปผ่านไปแล้วค่ะมันผ่านไปครับเป็นกำลังใจให้เขาเสมอขอบคุณค่ะเอกคือตอนนี้ซ้อมไม่ผิดเด็กมันคว้างเสียงมันก้าวร้าวเองขอบคุณค่ะคือใช่ค่ะเด็กก้าวร้าวแต่ถามว่าเด็กดี ถ้าเด็กเป็นคนดีเด็กเป็นคนมีมารยาทเด็กไม่ก้าวร้าวทุกคนชมแม่ เด็กเป็นคนไม่ดีเด็กก้าวร้าวเด็กทำตัวไม่เหมาะไม่สมคนก็ต้องด่าแม่ถูกไหมคะเพราะว่าคุณเลี้ยงลูกยังไงไม่อบรมลูกทำกิริยาแบบนี้เอได้เอจะบอกไลฟ์สดวันเนี้ยคือเอจะบอกว่าเอได้อบรมลูกทั้งสองคน เรียบร้อยแล้ว คือรถถังเนี่ยเขาเอ่อ เล่นเชิงให้หนึ่งล้านเล็กปั้มให้หนึ่งล้านเล็ก เหมือนเขาซ้อมคู่กันมาตั้งแต่วันแรก วันไฟไฟล่าสุดเนี่ยมันเลยเป็นเป็นการที่แบบว่าเขาเหมือนใส่อารมณ์ไปกับการชกของหนึ่งล้านเล็กด้วยคือเด็กมันแบบมันเด็กก็คือเด็กอะค่ะมันมันทำอะไรโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะคะก็ขอโทษผ่าน เฟซบุ๊ก นะตรงนี้เลยใครที่ว่ารถถังหรืออะไรอะไรยังไงนะคะเอ๋ก็จะบอกว่า ก็ว่าแล้วก็แล้วไปไม่เป็นไรแต่ว่าให้มันเป็นของเรื่องเมื่อวานผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเพราะเอ๋ได้อบรมเด็กอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะลูกของเอ๋ทำอะไรไปอะไรที่ไม่ดีก็ขอโทษทุกคนที่ไม่เข้าตาเห็นตะติเตือนว่ากล่าวขานได้เลยค่ะเอ๋ไม่ว่านะคะก็ขอบขอบขอบคุณแล้วก็ขอโทษสำหรับที่ลูกเอ๋เนี่ยทำปฏิกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะคะวันนี้ที่เอ๋มาไลฟ์สดคือตรงนี้นะคะแล้วก็คนที่เข้าไปเอ่อเม้นรถถังว่าต่างๆนานานะคะเอ๋ก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้โกรธเคืองหรือจะอะไรทั้งสิ้นก็จะมาขอโทษตรงนี้แล้วก็ จะบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่มีแบบนี้อีกแน่นอนธรรมชาติครับอารมณ์ชั่ววูบสู้ต่อไปครับจิตเมืองนนท์ใช่ค่ะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของแต่ละคนแต่สำหรับเอ๋เอ๋มีสตินะเอ๋ไม่ได้อยู่จุดนั้นแน่นอนเพราะว่าเอ๋อยู่ในฐานะเอ่อโปรโมเตอร์หัวหน้าค่ายผู้จัดการนะคะคือดูแลนักมวยทุกคนดูแลนักมวยในสายทั้งหมด นะคะก็จะ มีเหตุการณ์มันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะนะคะร้อยพ่อพันแม่ แล้วก็ร้อยความคิดร้อยเหตุผลพอมาเจอ เหมือนว่าประมาณว่าทุกคนรวมตัวกันหมดเด็กก็เห่อไปกับเขา
ประมาณนั้นนะคะ
ยอดมวยคนมีมารยาทค่ะคืออย่างที่เอ๋พูดไปข้างต้นนะคะรถถังเนี่ย จริงๆอ่ะเขาไม่ใช่เป็นเด็กที่ก้าวร้าวหรืออะไรแบบนั้นเลยเหมือนว่า น่าจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบและเขาลืมตัวเพราะเอ๋เนี่ยเรียกเขามาว่าเขาก็ยอมรับแม่ผมตอนนั้นผมลืมตัวไป เอ๋ก็บอกเขาว่าเขาเนี่ย ยืนอีกจุดหนึ่งแล้วนะคุณเป็นซูเปอร์สตาร์นะและคุณเป็นนักมวยตัวแบบอย่างของเด็กมากมายนะคุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้เขาบอกเขายอมรับเขาบอกว่าตอนนั้นเขาคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เพราะว่าเขารักเขากับหนึ่งล้านเล็กเนี่ยรักกันมาก เขานอนด้วยกันกินด้วยกันซ้อมด้วยกันแล้วเขาก็ปั้มให้กันเล่นเชิงคือรถถัง train ให้หนึ่งล้านเล็ก วันนั้นอะเต็มตั้งประมาณสองอาทิตย์อะค่ะเขาซ้อมอยู่ด้วยแล้วเขาเป็นคนที่ปกติเขาจะไม่ค่อยได้ไปเวทีมวยเพราะว่ารถถังเนี่ยถ้ามีรายการแล้วเขาก็จะตั้งหน้าตั้งตาซ้อมแล้วก็จะนอนเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าวันนั้นเขาจริงจังเขาก็บอกว่าเขาขอโทษแต่เขาไม่รู้จะไปขอโทษคนมากมายอย่างไงนะคะแบบจะไปขอโทษโซเชียลยิ่งน่ากลัวเรายิ่งยืนสูงยิ่งน่ากลัวเรายิ่งเป็นคนดังยิ่งน่ากลัวทุกคนจับตามองเอ๋บอกรถถังตลอดทำอะไรให้ให้
ยิ่งมีจะไปขอโทษ
save ตัวเองให้ดูแลตัวเองแล้วก็ให้มีสติตลอดเวลากับการใช้ชีวิตนะคะเพราะว่า ยิ่งคนรู้จักเยอะมันก็ต้องระวังตัวเยอะการใช้ชีวิตการพูดการจาเราพูดดีเขาก็ชมแม่ว่าเอ้ยทำไมค่ายมันนี้อบรมเด็กมาดีจังนะคะ รู้จักสัมมาคารวะเจอผู้ใหญ่ยกมือไหว้เขาก็ต้องชมแต่ณวันหนึ่งคุณไปทำลูกชายเอ๋ไปทำกิริยาแบบนั้นคนหนึ่งที่ไม่พอใจคือเอ๋เพราะเอ๋ดูแลเขาอบรมเขาได้ไม่ดีแต่เขาก็ยอมรับว่าเขาอะเหมือนแค่ช่วงอารมณ์ชั่ววูบเขาลืมตัวแต่เขาก็ไม่ได้ไปด่าหรือไปว่าอะไรใครมากมายนะคะเอ๋ก็ขอโทษแทนลูกนะตอนนี้ด้วยโอเวอร์มากเจ้ารถถังอ๋อขอโทษแทนลูกชายด้วยค่ะเขาไม่ได้ถึงอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่า
แล้วค่ะด้วยเลยนะคะ
เขาเห็นพวกเซียนไงเด็กอะค่ะ เขาเฮมาก็เฮไปเขาไม่ได้รู้หรอกว่าอันนั้นดีหรือไม่ดีแต่เอกก็บอกลูกอยู่ว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้เพราะเราเป็นเอ่อเราเป็นซุปเปอร์สตาร์เราเป็นคนดังที่สังคมมองเราอยู่หนึ่งเล็กเขาขอโทษแม่เขาบอกเขาก็ลืมตัวเหมือนกันที่เขาแบบมี พฤติการหรือว่าอารมณ์ที่มันร่วมไปกับคนกลุ่มกลุ่มนั้นทำไมรถถังไม่มาขอโทษเองอ๋อรถถังซ้อมอยู่ที่ค่ายแต่เอ๋เนี่ยยังไม่ได้เข้าค่ายแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะบินแล้วเดี๋ยวเขาคงไลฟ์สดอะค่ะเอ๋ก็มาไลฟ์สดก่อนนะคะมาไลฟ์สดบอกก่อนว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้จริงๆเนี่ยเอ๋อะติดธุระไม่นั้นเอ๋จะเข้าไปนั่งไลฟ์สดที่ค่ายแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้
มองนะคะ
เดี๋ยวเอ๋จะไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งคู่กับรถถังเพราะพรุ่งนี้เอ๋จะเข้าค่ายไปทำ วี ที อาร์ กับรถถังที่ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์นะคะเดี๋ยวจะไปนั่งไลฟ์สดกับรถถังก็กดติดตามไว้น่าจะเป็นประมาณ สักบ่ายสามโมงเย็นนะคะก่อนที่จะวิ่งนะคะก็เดี๋ยวจะมาให้รถถังมาขอโทษทางขอโทษด้วยนะคะก็วันนี้เอก็
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เอกโซเชียล
เอ่อ ลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสามโมงเอจะเข้าไปค่ายมวยจิตรเมืองนนท์นะคะแล้วก็จะให้รถถังมาขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนนะคะให้มาพูดคุยกับ เอฟ ซี ทุกคนว่าที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่ การกระทำของเด็กและรถถังเนี่ยเป็นซุปเปอร์สตาร์นะคะที่ทุกคนชอบชื่นชอบแล้วเอาเป็นแบบอย่าง แต่รถถังรับปากกับเอแล้วว่าเขาจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้อีก ตอนนั้นเขาอาจจะลืมตัวนะคะวันนี้เอก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนขอโทษขอบคุณดีใจนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วทุกคอมเมนต์ที่เอไม่ได้ตอบเอจะไปทยอยตอบทีละคำถามนะคะวันนี้เอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ